ครับ ครับผมว่าที่ครับวันนี้มาปะกันแล้วเนาะครับ ไปส่องเสกสรรบ้านนา เดี๋ยวเขามาเสาะดอกก้าน <coughs> น้อยๆหนึ่งเดี๋ยวมายำกัน มันจะได้สูตรตัวใด อือ อือ มาจัดกันเนาะ การสั้นอยู่ นี่ครับ ดอกการ พักอีหลอกเนาะ ทางเหนือเขาห้องดอกก้าน ภาษาอีสานเขาห้องพักอีหลอก ผักอีหลอกอีหลอกเนาะ มันก็มันเจ้าคนไง มัดก่อน เดี๋ยวมันจะหัก นี่ครับ ได้สำนีละ เขียม แล้วก็ปุย มันบนดอย ได้อย่างน้อยเดียวอย่า มาขายได้ก็หือนี่ สิบบาท โอเค สิบบาทเนี่ยฮะ ผักอีลอกอืม ขายได้สิบบาทก็ ผักอีลอกผักอีลอก เก็บละเรา ได้เดินทางกลับบ้าน กลับบ้านกลับเงิน มาแต่เจ้าแล้ว มาเมีย ตีสี่ มาเมียตีสี่ด้วย คนนี้ บันบัน ได้บนผู้เหนียวน้อยหนึ่ง โอ้เขียมแก ดอกการ ผักอีหลอกเนี่ย เด้อครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่อีก่อนเด้อครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมเจมขอบคุณครับ บ๊ายบาย